สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องอุพองก็มาในเมืองนะทุกคน คือแบบ เนื่องจากเรามาในเมืองแล้วเนี่ย จะเอาของ เห็ดผูเห็ดนะคะ เห็ดแห้ง นะคะ ก็จะเอามาส่งป้า ป้าต้องขายด่วนเลยนะคะ ก็เลยต้องเอามาส่งทันทีนะคะ แล้วก็มากับเพื่อนนะคะ ทุกคน <laughs> เหนื่อย
嗯，หมายก็มา
แล้วก็อ่าโดนจับด้วยค่ะเมื่อกี้เรามาแบบเป็นรถของเพื่อนนะคะ แต่อ่าตำรวจตั้งด่านไว้นะคะ ก็เลยโดนจับนะทุกคน ก็เราด่วนอะต้องเอานี้มาส่งเร็วๆนะคะ ก็เลยอ่านี่คือเห็ดแห้งที่ บ้านขายนะคะ ป้าก็จะต้องขายแบบนี้ก็เลย อ่า เราก็ ในเมื่อเราเข้ามาในเมืองแล้วนะคะ แล้วเราจะมาถ่ายรอบๆที่เอ่อบ้านที่เขาเปิดร้านอะไรต่างๆนะคะ ยังปกติเหมือนเดิมอยู่ไหมนะคะ แล้วในเมืองเขายังเหมือนเดิมหรือไม่ เนื่องจากว่าอ่าโควิด ระบาดนะคะ แต่ เราไปดูกันนะคะ ว่าแต่ละร้านยังเปิดร้านเหมือนเดิมไหมนะคะ โอเค วันนี้น้องก็ได้เข้ามาแล้วน้องคิดคอนเทนต์ได้นะคะ ว่าจะไปถ่ายรอบๆในเมืองนะคะ ยังมีคนเยอะ ยังคนเข้าๆออกๆอยู่ไหมนะคะ โอเค เราไปกันค่ะ ไปดูกันนะคะ <laughs> โอเค ดูทุกคนยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ สถานการณ์ยังเหมือนเดิมนะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ตอนนี้ก็ เราจะไปเข้าตลาดดูว่าคนยังเข้ากันเยอะอยู่ไหม ตอนนี้ร้านใกล้ๆตลาดนะคะ ก็จะมีคนผ่านแล้วเขาจะปิดไหม ปิดจะบอก เราจะเข้าไปตลาดดูด้วยกันว่ามีคนเยอะไหม คนยังเข้าตลาดกันอยู่ไหมนะคะ <laughs> กับเพื่อน สองคน ร้านโทรศัพท์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ Oppo ร้าน Oppo นะคะ โอ้โห ในเมื่อเราเข้ามาในเมืองแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมาถ่ายทำที่ในตลาดอะไร คนยังเข้ากันอยู่ไหม ระหว่างที่กลัวโควิดกันนะคะ ในตอนนี้นะคะ นี่คือธนาคารนะคะธนาคาร ธนาคารเชียงตุง <laughs> เราก็มาส่งของป้าพอดีนะคะเราก็เลยแวะมาตลาดนิดหน่อยมาซื้ออะไรนิดหน่อยนะคะ ไปกัน นี่ทุกคนโอ้ยตรงนี้ เขาจะสร้าง ตลาด เหมือนตลาดอะไรนะคะ มันก็สร้างอยู่กำลัง ยังไม่เสร็จ คนยังเข้าตลาดเหมือนเดิมอยู่ทุกคน ก็สร้างอะไร
น้องกินข้าวมายัง กินข้าวซอยไหม
เรียบร้อยอิ่มตอนนี้จะ นี่เขาสร้างใหม่ๆนะคะ น่าจะสร้างตลาด ตลาดสามชั้น ที่ไปซื้อสร้างนะ กินข้าว
จะถามว่าจะดูของก่อนไหมหรือว่าไปกินข้าวซอยเลย
ดูของก่อนยังไม่หิวเลยตอนนี้
เดี๋ยวข้าวซอยอะไรจะไม่มีแล้ว ไม่หิวก็น้องถ่ายคลิปแบบพี่ไปกิน
เป็นเหนื่อย <laughs> คือยังเข้าเหมือนเดิมอยู่ทุกคนมาขายของเหมือนเดิมนะคะ ปิดแล้ว <laughs> <laughs> คนอยากกินข้าว สองคนอยากกินข้าวไม่ได้กินข้าวมานะคะ เขาปิดหมดแล้วน้อง นี่ไงเห็นไหมปิดอะ
เห็นได้เห็นได้คลิปเลยอายตัวเอง
ของกินนี่คือปิดนะเพราะว่านั่งกินไม่ได้ทุกคน ตามทำทำทำ ไม่มีแล้วแหละ ค่ะ จะมากินข้าวไม่มีเขาไม่เปิด โอ้โหสุดไทยใหญ่ เฮ้ยไทยขืนเออนั่นแหละ สวยมากเลยทุกคน ดูสิ จะมาซื้ออะไรยังไม่รู้นะคะทุกคน สถานการณ์ยังเหมือนเดิม <laughs> นี่เป็นชุดไทยใหญ่ผู้ชายนะทุกคนสวยไหม มีหลายสีเลยนะคะ นี่ชุดไทยใหญ่ผู้หญิง ส่วนทางนี้เขาก็จะขายชุด ขายกระเป๋าอะไรต่างๆนะ สำหรับใครที่มาเที่ยวเชียงตุงนะ อยากลองใส่ดูได้นะทุกคนสีมีหลายสีสีที่ชอบ สวยมาก แค่ไหนสังเนี่ย อุ้ยอันนั้นอะไอ้ช่างก็คิมแตงโมไอ้ช่าง
คุณแตงโม
เออ
คุณแตงโมไม่มีนะ
<laughs>
ชิมลง
จุลเฮบ จุลเฮบจุลเฮบ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ย หน้าขาว
นาขาวเกิน
หน้าขาวเกินนะมือมือใส่นี่หน้าขาวเกินนะ
คุณผู้ชม
หรือว่าใส่เยาหึงมากนะคะ
แม่ คือต้องไปร้านข้างนอกอีกใช่ไหม
มีอันเดียวไง
เอากี่อัน
ซิมนี่นะบูเด่น
ฮัลโหล ขาย
ขายใส่หน้าตัวเอง นี่ ใช้ครีม ครีมใช้ อันนี้เพิ่มแทง
เออตัวแล้วนะ
จะบอกว่าในเมืองยังสถานการณ์เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ยังไม่ปิดร้านอะไรเกินกันเลยนะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน ส้มตำนั่นเองที่อร่อยมากแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะคะแล้วก็มี หม่าล่าส้มตำน้ำปั่นอะไรต่างๆนะคะตอนนี้น้องก็อยู่ในเมืองอยู่จุดนี้นะคะ ส่วนเราก็เข้าไปในตลาดแล้วซื้อของอะไรก็ปกตินะแต่ว่าคนจะน้อยน้อยนิดนึง <laughs> ตอนนี้เราก็ เสียงดังมากแล้วเราจะมาอธิบายว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเราเข้ามาในตลาดวันนี้นะคะ มาต้องมากินที่ร้านนี้นะอร่อยจริงๆพูดตรงๆเลย น้องโชว์ <gasps> นี่คือเขานั่งกินได้นะทุกคน นั่งกินได้แล้วตอนนี้คือแบบ ข้าวซอยเอ้ย ซอยน้ำตก นะคะ ปกติดีนะคะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงสบายใจได้เลยนะคะ สบายใจได้เขาไม่กลัวกันแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วย นี่เมนูนะคะ มีภาษาพม่าแล้วก็ภาษาไทยด้วยนะคะทุกคน ส่วนมากก็จะ อ่านภาษาไทยรู้เรื่องกันไงทุกคนก็เลยใส่ภาษาไทยนะ นี่คือส้มเอ้ยส้มตำไข่ เค็มนะคะ นี่คือตำใส่กับตำไส้กรอกอะไรต่างๆ ตำมาม่า มาลาเอ็นไก่ มาลาเอ็นไก่นะ ส่วนนี้ปูตำปู นี่เขาใส่น้ำตก
เหมือนคนขายเอาตังค์เลย
นี่ เมโอนี่อร่อยมาก นี่คือรวมนะเป็นถาดเลยนะคะ ส้มตำหมดเลยร้านนี้ส้มตำหมดนะคะ นี่ เนี่ย นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นอีฉันก็ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ ที่เชียงตุงนะทุกคน รสชาติจะเหมือน ที่เรากินเมืองไทยมาไหม จะหวานแล้วก็เข้มข้นนะคะ แต่ที่เมืองไทยคือแบบ เข้มข้นอร่อย อร่อยเท่ากันเลย อืม อืม อร่อยมากค่ะ อืม จะบอกว่า ซื้อมากับเพื่อนเพื่อนก็ซื้อมานะคะพริกอะ มามากับน้องนะคะแต่ผักอะไปกับเพื่อนหมดเลย ตลกมาก <laughs> อ่าวันนี้น้องพอก็ได้ไปในเมืองนะทุกคนก็จริงๆน้องก็ไม่ได้อยากไปเท่าไหร่นะคะคือแบบน้องก็ต้องเอา เห็ดแห้งที่ ที่บ้านขายนะคะไปให้ป้านะคะเพราะว่าอ่าป้าขายของในตลาดอยู่แล้วเหมือนที่น้องไปช่วยช่วยขายนะคะก็จะอ่าเข้าไปให้ ถ้าไปให้ตอนนี้ ยิ่งดีแบบนี้นะคะเพราะว่าหมดของป้าหมดแล้วแบบนี้อ่าคือแบบอ่าเขารอแบบนี้นะคะก็เลยเอาไปให้นะทุกคนเอาไปให้พอดีน้องก็อ่า อยากไปเข้าตลาดดูนะคะอยากถ่ายให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูกันนะคะเนื่องจากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเป็นห่วงสาวๆน้องๆสาวๆเชียงตุงนะคะที่ไปถ่ายคลิปอ่า ออกไปถ่ายคลิปที่ไหน ก็แล้วเนาะคือแบบอ่ามันจะ มีคน เข้าตลาดเยอะไหม แล้วก็เขาปิดร้านไหมเปิดร้านอยู่ไหม อ่าคือแบบอ่าคนเข้าตลาดก็น้อยลงนะคะทุกคนก็จะอ่าส่วนถนนทางเปิดร้านแบบนี้ก็จะ มีเปิดปกตินะทุกคนนะคะคนก็จะผ่านไปผ่านมาปกตินะคะ ร้านอะไรก็ส่วนร้านของกินในตลาดกับข้าวอะไรต่างๆนะคะ ปิดหมดเลยค่ะนั่งกินไม่ได้นะคะ ก็จะ ถนนแบบนี้ก็จะแบบอืมเปิดแต่ก็ร้านของกินอาหารแบบนี้ก็ปิดนะคะทุกคน ส่วนที่มา บ้านนอกแบบนี้ที่ปิดหมู่บ้านก็จะมีหมู่บ้านไดกังหมู่บ้านหนองอ้อนะคะของพี่บัวหองของเราแล้วก็ น้องบัวแก้วนะคะ ปิดบ้านนะคะทุกคนอ่าวันนี้ ก็ได้ไปถามที่ร้านขายอันเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ส่วนนี้ส้มตำนะคะเราไปซื้อมานะคะ แล้ว เขาให้นั่งกินได้นะทุกคน <laughs> เมื่อก่อนคือแบบนั่งกินไม่ได้นะคะไม่ต้องเป็นห่วงสาวๆน้องๆเชียงตุงนะคะทุกคนสถานการณ์โอ้สถานการณ์นะคะเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ไปไหนมาไหนก็ ระมัดระวังตัวอยู่นะคะตอนนี้นะคะแต่ ถ้าจำเป็นจริงๆก็เข้าไปในเมืองนะคะแต่แต่คนยังผ่านไปปกติดีเหมือนเดิมอยู่นะคะปิดแม็กแล้วก็ไปได้ทุกที่นะทุกคน อ่าถ้าคนในหมู่บ้านแบบนี้แต่ ในหมู่บ้านน้องอะ ปิดสิบสี่วันปิดบ้านเอ้ยนี่เหรอสิบสี่วันไม่ใช่นะ <laughs> ปิดหมู่บ้านสิบสี่วันนะคะ ไม่ใช่ว่าอ่า ปิดนี่คือ เขาทำถนนทางที่ออกนอกหมู่บ้านนะคะเราไปดูกันทุกคนนี่ค่ะ เขามาช่วยทำนะคะเพราะว่าอ่ามันจะเป็นเหมือนถนนในหมู่บ้านอยู่จริงๆอ่ะคนในหมู่บ้านต้องทำแบบนี้นะคะแต่ อ่า เขาที่ใส่ค่าไฟอ่ะพ่อเลี้ยงอ่าพ่อเลี้ยงเขาจะทำหน้าที่เขาใส่ค่าไฟเนี่ยก็เลยอ่าเขาทำแบบนี้นะคะก็เลยสิบสี่วันถึงจะแห้งแล้วเดินทางอ่าเดินได้ทางนั้นนะคะตอนนี้ก็ปิดไว้นะทุกคน ก็จะ ถ้าไปก็ไปทางเล็กๆจะออกหมู่บ้านก็ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านไป ทางเล็กๆแบบนี้เองนะคะถนนใหญ่ในหมู่บ้านกวางตอนนี้เดินทางยังไม่ได้นะคะปิดไว้นะคะก็เหมือนปิดบ้าน <laughs> โอเค วันนี้ก็น้องบัวฟองได้ไป ดูแล้วก็ไปถ่ายให้ดูกันแล้วนะคะในเมืองนะคะ อย่างปกติดีเนาะโอเคใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะกดกระดิ่งกด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ